ประเพณีถือศีลกินผักของจังหวัดภูเก็ตเป็นประเพณีที่ได้สืบทอดปฏิบัติกันมากว่า100 ปีและถือเป็นประเพณีวัฒนธรรมเก่าแก่ของจังหวัดภูเก็ตอีกทั้งยังได้ประกาศในราชกิจจานุเบกษาให้เป็นมรดกภูมิปัญญาท้องถิ่นทางวัฒนธรรมประจำจังหวัดภูเก็ตและมรดกของชาติไทยอีกด้วยในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 กว่า 2 ปีที่ผ่านมาทำให้การจัดงานประเพณีถือศีลกินผักของจังหวัดภูเก็ตได้มีการปรับรูปแบบให้เหมาะสมกับสถานการณ์ปัจจุบันภายใต้มาตรการการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ซึ่งในปีนี้หลังจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิดเริ่มคลี่คลายทางจังหวัดภูเก็ตได้ร่วมกับอาร์มในจังหวัดภูเก็ตกว่า 30 แห่งได้หารือถึงแนวทางการจัดงานประเพณีถือศีลกินผักประจำปี 2565 โดยอนุญาตให้อาร์มหรือศาลเจ้าทุกแห่งสามารถจัดงานได้เต็มรูปแบบแต่ต้องอยู่ภายใต้มาตรการ DMHTTA อย่างเคร่งครัดม้าทรงและพี่เลี้ยงรวมทั้งผู้ปฏิบัติงานในศาลเจ้าทุกคนต้องฉีดวัคซีนครบ 2 เข็มและตรวจ ATK ทุกๆ 3 วันโดยจะตรวจครั้งแรก 2 วันก่อนเริ่มงานและหากพบว่าผู้ใดมีผลตรวจ ATK เป็นบวกให้กักตัวและรักษาที่สถานพยาบาลรวมทั้งงดกิจกรรมทุกกิจกรรมและขอความร่วมมือม้าทรงให้งดการแสดงอภินิหารที่ก่อให้เกิดสารคัดหลั่งในปริมาณที่มากสำหรับการคัดกรองอุณหภูมิให้อยู่ในดุลยพินิจของผู้บริหารศาลเจ้าแต่ผู้เข้าร่วมพิธีทุกคนจะต้องสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลานอกจากนี้ให้ลดจุดไหว้เหลือเท่าที่จำเป็นกำหนดจุดปักธูปให้อยู่ภายนอกที่มีอากาศถ่ายเทอีกทั้งห้ามจำหน่ายประทัดห้ามจุดพลุดอกไม้ไฟตามประกาศของจังหวัดในส่วนของโรงครัวสามารถแจกจ่ายและรับประทานอาหารได้ภายในศาลเจ้าแต่ลดความแออัดนอกจากนี้หากมีกรณีพบผู้ติดเชื้อในบริเวณประกอบพิธีกรรมให้นำผู้ติดเชื้อเข้ารับการรักษาและกักตัวรวมถึงผู้สัมผัสตามมาตรการที่ควบคุมโรคกำหนด และยังต้องทำความสะอาดพื้นที่ผิวสัมผัสด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อและกรณีพบผู้ติดเชื้อเป็นจำนวนมากให้อยู่ในดุลยพินิจของศาลเจ้าให้พิจารณาปรับลดกิจกรรมหรือลดจำนวนคนที่เข้าร่วม
ตามมติของที่ประชุมก็คือ ให้อาร์มทุกอาร์มสามารถดำเนินการจัดงานได้เต็มรูปแบบนะครับ ซึ่งจะต้องปฏิบัติตามกฎของสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด แล้วก็ในรูปแบบของพิธีกรรมต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นนะครับ ก็คือเหมือนกับปีก่อนหน้านี้นะครับที่มีการจัดงานแบบเต็มสกรีนเลย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของพิธีอิวเก้งก็ดี พิธีขึ้นเสาก็ดี ไม่จำกัดอะไรทั้งสิ้นนะครับ แต่ว่าขอให้ทุกท่านเนี่ยปฏิบัติตามกฎเช่นแมสการเว้นระยะห่างนะครับ อันนี้ก็เป็นมาตรการพื้นฐานของทางสาธารณสุข
ขณะที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานภูเก็ตยังได้คาดการณ์ปริมาณนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาในช่วงประเพณีถือศีลกินผักของจังหวัดภูเก็ตว่าจะมีนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนเพราะขณะนี้มีนักท่องเที่ยวต่างชาติทั้งสิงคโปร์มาเลเซียรวมถึงคนไทยได้มีการสอบถามเรื่องของการจัดงานและจองห้องพักเข้ามาบ้างแล้วอีกทั้งยังได้มีการจัดงานแคมเปญ Hop on Hop Off at Phuket ให้นักท่องเที่ยวทั้งคนไทยและต่างชาติใช้บริการรถ smart bus ไปชมวิวและทำกิจกรรมตามชายหาดรอบเกาะภูเก็ตฟรีตลอดเดือนกันยายนนี้อีกทั้งรัฐบาลได้มีมาตรการโครงการคนละครึ่งทำให้เพิ่มการจับจ่ายในพื้นที่มากขึ้น
ก่อนหน้าสถานการณ์โควิดเนี่ยค่ะจะมีตลาดจากมาเลเซีย สิงคโปร์ที่จะเข้ามาแล้วก็มีการตั้งโต๊ะไหว้ด้วยนะคะช่วงในช่วงกิจกรรมในช่วงดังกล่าวนะนักท่องเที่ยวดังกล่าวก็สามารถที่จะ มายืนไหว้พระแล้วก็ต้อนรับ ศาลเจ้าการแห่ของขบวนการแห่ของศาลเจ้าในพิธีกรรมนะคะก็ทางทท.ก็จัดกิจกรรมนี้ไว้ด้วย
เนื่องจากปีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะมีสถานการณ์โควิดนะคะทำให้ นักท่องเที่ยวเนี่ยค่ะน้อยลงค่ะไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติหรือว่าต่างจังหวัดเนี่ยค่ะที่ว่าเข้ามาในจังหวัดภูเก็ตเนี่ยก็คือจะน้อยลง ซึ่งปีนี้ค่ะคิดว่าเต็มรูปแบบแน่นอนค่ะแล้วเราเองก็คาดหวังว่า ปีนี้เนี่ย เราก็พร้อมที่จะให้บริการอย่างเต็มที่แน่นอนค่ะ
ตอนนี้ก็เริ่มกินเจกันเยอะก็คึกคืนนะคะปีนี้คึกคืนดูแล้วน่าจะ คนมาเที่ยวเยอะค่ะปีนี้ก็มีคนละครึ่งของรัฐบาลนะคะตอนนี้ก็ คนก็มาใช้คนละครึ่งกันเยอะ
ทั้งนี้ขอเชิญชวนคุณผู้ชมละเว้นการเบียดเบียนสิ่งมีชีวิตรักษาศีลสำรวมกายวาจาใจให้บริสุทธิ์ระหว่างวันที่ 26 กันยายนถึง 4 ตุลาคม 2565 นี้และพบกันที่งานประเพณีถือศีลกินผักจังหวัดภูเก็ตประจำปี 2565 ทีมข่าว NBT ภาคใต้รายงานจากจังหวัดภูเก็ต